TodBotRien กุบไลข่านเป็นผู้นำที่มีความเก่งกาจทั้งบู๊และบุ๋น หากถอดบทเรียนภาวะผู้นำของเขาก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจน กล่าวคือเขารู้ทั้งจุดแข็ง จุดอ่อนของตนเอง มองเห็นโอกาสและอุปสรรคอย่างเฉียบคม นี่จึงเป็นเหตุผลนำมาสู่เส้นชัยเหนือชนชาติจีนของกุบไลข่าน รู้จุดแข็งของตัวเอง กุบไลข่านมีกองทัพม้าที่เข้มแข็งและเกรียงไกรเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังศึกษาประวัติศาสตร์ของชนชาติจีนว่ามีจุดบกพร่องตรงส่วนไหน และจะวางแผนยังไงเพื่อใช้จุดแข็งของตัวเองในการเอาชนะชนชาติจีน รู้จุดอ่อนของตัวเอง กุบไลข่านรู้ว่าชนชาติมองโกลมีจุดอ่อนเรื่องวัฒนธรรม เขาจึงพร้อมปรับเปลี่ยนรับวัฒนธรรมบางอย่างของชนชาติจีนเข้ามาเพื่อปิดจุดอ่อนตรงนี้ มองเห็นโอกาส กุบไลข่านมองเห็นโอกาสว่าชนชาติจีนมีความหลากหลาย และช่วงเวลานั้นราชวงศ์จีนก็มีความอ่อน